สวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของน้องแนนเนาะครับครับ
ค่ะ
สำหรับในงวดที่ผ่านมาครับความฝันของน้องแนนกับเลขกับเขาศูนย์เก้าครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
อ่าน้องแนนเองก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับในช่องเขยอีสานใต้เนาะครับ
ค่ะ
อ่าในงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ช่องอ่าคนที่เว้าฝันในช่องของเขยอีสานใต้ครับท่านผู้ชมครับ เลขเขาหลายคนแห้งครับ หลายคนแห้งครับอ่าผมก็เลยรีบมาตามต่อแนวทางความฝันของคนที่อ่าเพิ่นฝันแม่น เพื่อนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเบิ่งครับสำหรับเลขต่องวดในงวดนี้น้องแนนก็ว่าน้องแนนฝันแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็อ่าน้องแนนว่าฝันได้ตัวเลขเลย
ใช่ค่ะ
อืมครับครับเดี๋ยวให้น้องแนนเว้าสู่ฟังครับท่านผู้ชมครับว่าตะของฝันว่าจังไหนครับได้แนวทางในงวดนี้เป็นตัวเลขตัวใดครับท่านผู้ชมครับอ่าน้องแนนฝันว่ายังไงบ้างครับ
เอ่อ พอดีฝันว่า
ครับ
มีคนคนหนึ่งอะค่ะ เขาห่อข้าวเหนียว
ครับ
ห่อข้าวเหนียวแล้วก็ใส่เนื้อหมูให้เรา
ครับ
ห่อให้ประมาณสามห่อ
ครับ
ใช่ค่ะ ห่อให้เราสามห่อ แล้วคราวนี้ก็เลยบอกว่า หนูก็เลยว่าเร็วๆป้าอะไรอย่างเงี้ย หนูก็จะไปฟังเลขอะไรเงี้ย หนูก็พูดอย่างนี้เนาะ ในตามความอันนี้ตัวเองก็ว่าห่อเร็วๆเดี๋ยวหนูจะไปฟังเลขอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เขาก็ห่อข้าวเหนียวให้หนูสามห่อ
ครับ
ใส่หน้าเนื้อนี่แหละ เนื้อหมูเนื้ออะไรเงี้ย แล้วคราวนี้ ตัวเองก็เผอิญไปฟังเลข
ครับ
ก็เลยว่าเลข เอ่อ สามตัวบนนะคะ
ครับ
เขาว่ามันออกเจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หก
ใช่
ครับครับ
แล้วเขาก็บอกว่าล่างอ่ะ ออกสามสอง
อืม
ค่ะ เอ่อ ตามที่หนูฝันแล้วก็มีคนมีแบบว่าตัวเองไปดูอะเนาะแบบว่ารุ่นเลขอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
ก็ว่าบนมันออกเจ็ดสี่หกล่างสามสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คือฝันก็ฝันแค่นี้เลย
อืม
ใช่
รอบนี้ก็ฝัน
ฝันแบบสั้นมากใช่
ได้เลขเลย ครับ
ฝันแบบได้เลข แต่ว่าฝันแบบสั้น
ครับทุกรอบนี้จะฝันยาวแล้วก็ตีตัวเลขเอาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตีเอา แต่ตอนนี้คือฝันได้เลข
มันมันก็ยาก
แล้วก็ฝันแบบสั้นมาก
ใช่
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้ก็คือน้องเนียนฝันนี่คือฝันต่องวดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฝันต่องวดเลย ฝันเมื่อคืนเลย
ครับอืมอ่าทุกครั้งที่พี่เคยทำคลิปน้องเนียนเนาะเวลาน้องเนียนฝันต่องวดในเลขมันจะแม่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เท่าเท่าที่สังเกตดู
ค่ะ
ครับอ่าแล้วก็อ่าในรอบนี้ก็คือได้ตัวเลขเลยแล้วก็ตัวเลขก็ ก็คือได้ทั้งเลขสามตัวบน
ใช่ค่ะ
แล้วก็สองตัวล่าง
สามตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง
ครับ
แล้วก็จะเป็นเลขอีกตัวหนึ่งที่ว่าหนูจะตีให้เลขตัวที่ว่าเขาห่อข้าวเหนียวให้หนู
อ๋อ
ห่อข้าวเหนียวหมูอะค่ะข้าวเหนียวเนื้อ
ไอ้น้องแนนไอ้คนที่ห่อข้าวเหนียวให้นี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ใช่ค่ะ
รู้จักเขาไหม
ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักเลย
อืม
คือเขาห่อให้เราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับครับ อืม สถานที่นี่ที่ไหนในความฝันจำได้ไหม
จำไม่ได้เลยเพราะว่าคือพูดง่ายๆเหมือนมันเหมือนแบบว่าเราเหมือนกับอยู่กับบ้านเราอะไรอย่างนี้แหละ
ครับครับ
ถ้าว่าพูดง่ายๆมันก็เหมือนเราอยู่กับบ้านเราปกติแต่ว่าอยู่ดีๆก็มีคนเอาข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยห่อให้เราอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ ก็คือผู้หญิงเขาห่อข้าวเหนียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีกับกับก็จะเป็นพวกเนื้อ
เป็นใช่พวกเนื้อ
เนื้อวัว เนื้อหมู
ใช่ค่ะห่อให้สามห่อ
ก็คือ ก็คือเขาห่อให้สามห่อเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็บางครั้งเนี่ย อ่า ครับท่านผู้ชมครับ บางครั้งอ่าเลขที่ในความฝันที่มีคนบอกมาเนาะอาจจะไม่ออก มันอาจจะอาจจะออกตัวเลขที่เราตีเอาก็ได้ครับ
ใช่ ใช่
ครับ แล้วน้องแนนคิดว่าคนที่เขาให้ข้าวเหนียวแล้วก็อ่าพวกหมูพวกเนื้อมาเนี่ยเขาให้มาสามห่อเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็คือเขาเอาอะไรห่อน้องน้องแนน
เอาถุงห่ออย่างเดียวเลยเอาถุงพลาสติกอะค่ะ
เอาถุง อ๋อถุงห่อให้
เวลาเขาขายอะข้าวเหนียวอะมันจะเป็นถุงพลาสติกเลย
ครับ
ห่อแบบข้าวเหนียวกับหมูด้วยกันเลยเป็นหน้าหมูเลย
ครับ
ใช่ค่ะอย่างนี้
อืม แล้วน้องแนนจะตีตัวเลขแก้ความฝันนี้ เพิ่มเติมก็คือเลขอะไร
ก็ข้าวเหนียวหนูตีเป็นเก้า
ครับ
เนื้อก็หนึ่งแล้วก็ให้มาสามห่อก็คือสาม
อ๋อ
หนูตีเป็นเก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสาม
ใช่ค่ะ
ก็คือเพิ่มเติมเนาะ
ใช่ค่ะคือเพิ่มเติมเอา
เพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
แต่สามตัวบนก็จะมี
สามตัวบนก็คือเจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หก
ล่างสามสอง
ล่างสามสองเจ็ดสี่หก
ใช่ค่ะ
ล่างสามสอง เลขนี้ก็ยังไม่ทันมาเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ก็เป็นเลขที่น่าสนใจเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องแนนก็ตีให้เพิ่มเติมก็คือ
เก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสาม ครับ ครับ เดี๋ยวให้รถผ่านไปด้วย ครับท่านผู้ชมครับ อาจจะเสียงดังแน่ก็ขออภัยน้ำเนเด้อครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่ามันอยู่ติดทางพอดีเนาะน้องแนนเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าติดทางเพราะว่ารถเขา
ครับ
กำลังเริ่มเที่ยงแล้วก็น่าจะไปพักอะไรอย่างนี้
ครับครับ เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวถ้าน้องแนนฝันเพิ่มเติมอีกเนาะในโค้งสุดท้าย ถ้าฝันดีเนาะก็อย่าลืมโทรไปบอกพี่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะได้ได้
เดี๋ยวพี่จะมาตามต่อให้ท่านผู้ชมเขาได้รับชม อ่า แล้วก็ได้แนวทางดีๆ
ค่ะ
อ่า ในการไปประกอบการเสี่ยงโชค
ค่ะ
ครับครับ ตัวเลขก็มีแค่นี้ใช่ไหมน้องแนน
ใช่ค่ะมีมีตัวนี้มีมีแค่นี้เลย
ครับ แล้วในแล้วไอ้ที่ผ่านมาเมื่อกี้ไอ้ได้ซื้อเลขของตัวเองไว้บ้างไหม
ก็ถามว่าซื้อไหมก็ซื้อแต่ว่าสมมุติว่าไอ้ไอ้เลขเก้าศูนย์ศูนย์เก้าที่หนูไม่เอาคือว่ามันเป็นเลขอั้นเพราะหนูไม่เอาเพราะว่าการที่ว่าเลขอั้นคือหนูจะไม่ซื้ออยู่แล้ว
ครับ เข้าใจแค่ครึ่งเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
ต่อให้จ่ายครึ่งเดียวจ่ายเท่าไหร่หนูก็จะไม่เอาถ้าว่าคันขึ้นว่าอั้นก็คือว่าหนูไม่เอา
อืม
ก็คือว่าเราไม่มีโชคไม่มีดวงกับเขาหรอก
ครับ
ใช่
แต่อันเยอะมากเนาะแถวบ้านเรา
อันเยอะอันเยอะมากแล้วคราวนี้เขาเขาเล่นแบบบุญบังคับเขาไม่ได้จ่ายครึ่ง
ครับ
บางทีเขาจ่ายแค่สามแค่เนี้ยเราก็จะไปเอายังไงล่ะเราซื้อเราก็ซื้อหมดเยอะละ
ใช่
ถ้าถ้าได้ตัวนี้จริงๆแล้วก็ไม่พอไม่พอเพียงพอกับการจ่ายเราอีกมันก็จะยากอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ก็คือได้ไม่เท่าเสีย
ใช่ค่ะ <laughs> มันก็จะเป็นแบบนั้นใช่ค่ะ
ก็เลยไม่เอาเวลาเราซื้อเนาะครับหลายๆท่านก็เวลาซื้ออ่าซื้อหวยครับก็คือเราก็อยากได้เงินได้เต็มๆเนาะ
ใช่ ใช่ไม่มีใครหรอกที่ว่าไม่อยากได้ไอ้เต็มอะไรอย่างนี้
ครับ แต่เจ้ามือก็เก่งนะพูดถึงพี่ว่าโอ้โหแต่ละงวด
ก็ ใช่ใช่ก็คือว่าเขาไม่รู้ว่าเขาสรรหาเลขมาแต่ไหนอะ
เออ
เอามาอั้นจนถูก
แล้ว แล้วออกเลขอันด้วยนะ
ประมาณนี้ใช่ค่ะ
ออกเลขอันด้วย
ใช่ ถือว่าเขาเก่งมาก
อืม ใช่ใช่พี่ยังว่าอยู่โอ้โห แถวบ้านพี่นี่อันเป็นหางว่าวเลยยาวมาก
โอ้ใช่ค่ะ
อืม ครับ แต่ก็มีอยู่บางเจ้าเราก็เช็คหลายๆคนคนขายหน่อยอ่าบางเจ้าเขาก็ไม่อั้นก็มี
ค่ะ ค่ะ
ครับ อืมก็โอเคเนาะครับก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ก็คือสลับรอบนี้น้องแนนฝันว่าตัวเองครับตัวเองอ่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาห่อ
ค่ะ
ข้าวแล้วก็ อ่า ห่อเนื้อใส่ด้วยกันครับมีสามห่อครับอ่าเอามาให้น้องแนนเนาะพอน้องแนนรับไว้ครับน้องแนนก็เดิน
ค่ะ
เดินไปอีก เอ่ออีกที่หนึ่งก็คือไปดูเขาออกรางวัลเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเขาบอกว่าอ่าสามตัวบนสามตัวบนก็คือเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่หก
โอ้ ค่ะ
ครับก็คือให้ระวังเจ็ดสี่เก้าด้วยครับ
กันกันไว้ด้วยค่ะ
ครับกันไว้ด้วยเจ็ดสี่เก้าเนาะ
ใช่ค่ะเจ็ดสี่เก้า
ครับ แล้วก็อ่าสองตัวล่างก็คือ
สองตัวล่างก็สามสอง
สามสองครับแล้วก็น้องแนนตีตัวเลขให้เพิ่มเติมก็คือ
เก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสามครับก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน หกหก ครับท่านผู้ชมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณน้องแนนมากๆครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับ สำหรับความฝันของน้องแนนครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่า ฝันแม่นมาตลอดครับตั้งแต่มาทำคลิปของน้อง
แต่แต่บางทีบางทีบางบางลูกเพจเนาะบางคนเขาก็บอกบอกว่า ถ้าหนูฝันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นขึ้นหนึ่งลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออที่ว่าหนูหนูเข้าไปดูนะเขาว่า
ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง ครับ
พยายามสังเกตน้องเพราะว่าบางทีมันก็ขึ้นแต้มหนึ่งอะไรอย่างนี้เขาจะเป็นแบบนี้เขาจะบอกเขาจะบอกมาเรื่อยเลย
ใช่ ใช่ ครับครับ
เวลาหนูฝัน
ครับโอเคครับขอบคุณครับน้องแนนครับครับ
ค่ะ ค่ะ